ไปเล่นบรูคเฮเว่นนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสร้างบ้านนะคะ เธอฉันเป็นอะไรเนี่ยเธอชื่อต้นน้ำเหรอ หรือว่าเธอชื่อต้มน้ำ ฉันหนีก่อนจ้ะ สร้างบ้านก่อน บ้านตรงไหนดีนะ ต้องบ้านสไตล์นี้ เอาบ้านนี้แหละ โอเคค่ะทุกคน โรงเรียนอนุบาล ใครชื่ออะไรบ้างเนี่ย นี่ ต่อหน้าเลย โอ้ย ไม่น่าเลย เข้าบ้านหรอก
ปิดประตู
ล็อกประตูก่อนนะคะ
ถ้ามีใครมา
ไม่มีใครมาเลย เดี๋ยวค่ะนี่เนาะ เรากำลังจะมา ทำงานก่อนนะคะ
ใช่
ทำไมหน้าจอมืดจังเลย โอ้ย
ต้องก็ทำหนึ่งได้ ต้องคุณพูดว่าใช่ได้ไหม
นี่นะคะ เตียงนอนสำหรับอันนี้ที่นั่งสำหรับเด็กนะคะ ถ้าเรากระทืบเยอะๆเนี่ยมันจะพังนะคะเด็กๆ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ
โอเค
ทัน
ประตูมันนี้
โอ้ยตื่นแล้ว โอ้ย ไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน โอเค น้ำเสร็จแล้วเช็ดเช็ดเช็ด ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เคเส มีเสื้อผ้าแบบนี้ทั้งหมด30 กว่าตัวนะคะเด็กๆ ถีบประตูบ้านออกก่อนปึ้ง
ปลดล็อกสิ
ปลดล็อกแล้ว ตอนนี้ เราจะปั่น เราจะขี่ วีลแชร์ไปนะคะ <laughs> เราจะขี่วีลแชร์ไปหา นี้นะคะ โอ๊ยไม่ขี่วีลแชร์แล้วนะคะ ขี้เกียจขี่ ขี่รถคันนี้ไปนี่แหละ มาเฮ็ดไอคุณ เจ็บแล้ว โอ๊ย โทษทีนะคะ ที่พูดจะทะเลาะปากเสียงกับน้องนะคะ อ่ะเริ่มต่อเลย กำลังขี่รถไป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหนเนี่ย วนไปไหนแล้วนานแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ซูเปอร์มาร์เก็ตไปกินกาแฟก่อน กินกาแฟโอ้ย รถก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะ นี่นะคะ เราจะขี่รถนะคะไปร้านกาแฟ เคยมาแล้ว อุ้ย ค้างร้านกาแฟ ไปตรงไหนดี โอเค แม่ค้าอยู่ไหนวะเนี่ย กาแฟแม่งเลย ไม่มีใครอยู่ <laughs> ขี่รถกินกาแฟไปด้วย เตเรตาตา ขี่รถไปนะคะ เฮ้ยรับสมัครนักเรียนอยู่เนี่ยฉัน25 ปีแล้ว หือ มันรับสมัครอะไรวะเนี่ย หลังที่21แต่ฉันหลังที่18 อายุ25แล้วไม่สมัครดีกว่า ไปทำงานก่อน เอารถทัวร์ไปนี่แหละ โอ้ทัวร์ หายหัวไปไหนไม่รู้ อุ้ยอุ้ยขี่รถไว ทำงานก่อน วันนี้ไปทำงานสายสาย เป็นแม่ค้านี่แหละ จะเป็นแม่ค้านี่แหละ โอเค จะเอาอะไรคะ ไม่มีใครเลย สงสัยหัวหน้า ไปไหนไม่รู้ โอ้ย คันเนื้อคันตัว สงสัยวันนี้ไม่มีงานทำนะมั้ง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย